หวานมากนายชนุชตราอดีตแฟนพระเอกไม่โสดแล้ว เปิดตัวรักครั้งใหม่แซวสนั่นหลังโสดมาพักใหญ่ๆครับนับตั้งแต่เลิกลากับอดีตสามีพระเอกรุ่นใหญ่ อย่างหนุ่มเคลลี่ธนพัฒน์ล่าสุดนักแสดงสาวนายชนุชตรา กลับมามีหัวใจสีชมพูอีกครั้งเพราะเจ้าตัวนั้นมีหนุ่มนอกวงการมาคอยอยู่เคียงข้างตลอด โดยได้โพสต์ภาพหวานพร้อมกับข้อความว่า I love you the moon and back ล่าสุดนั้นก็ยังโพสต์แคปชั่นหวานถึงฝ่ายชายด้วยว่า I'm so lucky to have you อีกทั้งเธอนั้นยังลง ไอ จี Story ทั้งภาพและคลิปหวานๆ พร้อมแท็กถึงกันตลอดเวลา แต่ละภาพนั้นบอกได้เลยว่าสวีทหวานรักสดใสเป็นสีชมพูมากๆ ท่ามกลางคอมเมนต์รัวๆของทั้งคนบันเทิง เพื่อนๆและแฟนๆ พร้อมกับแซวความหวานน่ารัก ร่วมยินดีกับความรักสดใสครั้งนี้ของเธอด้วย